เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่ closed beta บางระบบที่รีวิวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตอนเกมเต็ม Takt op Destiny เกมที่ตอนนี้เปิดให้ทดสอบ closed beta ซึ่งหลายๆคนอาจจะผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะครับ เพราะว่าเกมนี้เคยมีอนิเมะอยู่ในช่วงประมาณปี 2021 แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิด เกมนี้ไม่ใช่เกมที่มาจากอนิเมะ แต่เป็นอนิเมะต่างหากที่ทำมาเพื่อโปรโมทเกม แต่ก็ไม่รู้ว่าได้ผลหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวเกมนั้นมีระยะเวลาในการพัฒนาที่ล่าช้ากว่ากำหนดทำให้ออก closed beta มาในปี 2023 และยังไม่มีกำหนดว่าจะเปิดวันจริงเมื่อไหร่
はい。運命はここにあります。
โดยการที่ตัวเกมออกมาเป็นแบบ Turn Based RPG ซึ่งในท้องตลาดตอนนี้มีคู่แข่งอยู่มากมายและน่ากลัวโดยเฉพาะ Honkai Star Rail ที่กำลังจะเปิดตัวในเดือนเมษายนนี้
任せてください。
takt op Destiny จะมีระบบการเล่นแปลกใหม่แค่ไหน และจะสนุกจนครองใจคนเล่นได้หรือไม่ วันนี้เราจะมารีวิวให้คุณเอง ต้องขอเท้าความไว้ก่อนว่าโลกของ takt op นั้นถูก setting มาอยู่ในโลกที่เสียงดนตรีนั้นเป็นสิ่งต้องห้าม
大丈夫ですか、タクト。
เพราะว่าสัตว์ประหลาดในเรื่องนี้จะมีความไวต่อเสียงเพลง
はい。
และแน่นอนว่าเมื่อมีสัตว์ประหลาดก็ต้องมีคนปราบ
朝日タクト。それがあなたの名前です。
ซึ่งคนเหล่านั้นจะถูกเรียกว่า conductor จะคอยโบกสะบัดไม้เพื่อสร้างเสียงเพลงให้เหล่าสาวๆ ที่แต่ละคนจะถูกออกแบบมาจากเสียงเพลงคลาสสิกโดยที่เนื้อเรื่องภายในเกมนั้นจะต่อจากภายในอนิเมะ
いえ、それは途中の言葉です。
20 ปีให้หลัง
ございます。
หลังจากที่ตัวเอกได้ตื่นมาจากการจำศีลอย่างยาวนาน
私はムジカートとして兵器として
ด้านเนื้อเรื่องของเกมนั้นต้องเรียกได้ว่าจัดเต็มแบบ
責任を果たしました。
full voice เกม Light 2D ที่โคตรจะลื่นไหล BGM ที่แสนจะไพเราะ
驚くようなことでもあり。
และฉากประกอบที่แสนจะงดงาม เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีไม่แพ้เกมแนว Visual Novel เกรด Triple A กันเลยทีเดียว แต่พอพูดถึงข้อดีแล้วมันก็คงจะต้องพูดถึงข้อเสียด้วยใช่ไหมล่ะครับ นอกจากข้อดีที่บอกไป ทางด้านเนื้อเรื่องของ takt op ค่อนข้างที่จะบอกได้เลยว่า อาจจะยังไม่ค่อยน่าติดตามสักเท่าไหร่ รวมถึงเนื้อเรื่องบางทีจะออกแนวกึ่งๆน่ารำคาญซะด้วยซ้ำซึ่งมันน่ารำคาญเพราะอะไรเดี๋ยวจะไปอธิบายอีกครั้งหนึ่งในตอนระบบ gameplay นะครับ และถ้าถามว่าถ้าจะเล่น takt op เนี่ยอยากจะเล่นให้เข้าใจเนี่ยต้องจำเป็นที่ต้องดูอนิเมะหรือไม่สำหรับตัวผมเองนั้นไม่แนะนำครับ เพราะว่าตัวอนิเมะ takt op เป็นการ์ตูนที่ไม่ได้ดีไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรให้น่าจดจำอาจจะมีในส่วนของฉากแอคชั่นที่มีสีสันอยู่บ้าง แต่ว่าก็อย่าไปดูเลยครับ เพราะว่าถ้าคุณดูไปคุณอาจจะมีอคติกับตัวละครที่ชื่อว่าทักซ์ซึ่งก็คือพระเอกของเรื่อง
カートはそのために
และแน่นอนว่าในเกม
として
จะให้คุณเล่นเป็นตัวของเขาถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวเกมหลัก
戦うために。
เรียกได้ว่าแค่ให้ผมเล่นเป็นทักซ์ผมก็อยากจะลบคะแนนเกมนี้ลงไปอีก1คะแนนแล้ว ด้วยอคติส่วนตัวของผมเอง และด้วยการที่ว่าผมมานั่งอ่านทุกประโยคทุกเนื้อหาทั้งเนื้อเรื่องทั้งหมด โดยที่ทิ้งอคติของผมลงไปในถังขยะ ผมก็ยังคิดว่า ระบบเนื้อเรื่องของเกมนี้ค่อนข้างที่จะจืด แล้วก็ไม่ค่อยที่จะคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไป ถ้าไม่คิดว่าตัวละครน่ารักนะ
お兄ちゃん、コンダクター。お兄ちゃん、どうしたの？泊まり込んじゃって。
ตัดมาในส่วนของ gameplay ในเกมนี้จะทำให้คุณได้ดื่มด่ำกับเหล่าสาวๆที่แสนจะน่ารัก ที่เราจะสามารถชวนเธอมาทำกิจกรรมต่างๆ มากมายได้ เช่น การเล่นไพ่อีแก่กินน้ำ จิบน้ำชายามบ่ายพร้อมกับคุยกันไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ตอบคำถามเพื่อที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ เรียกว่าเหมือนกับเรากำลังเล่นเกมจีบสาวอยู่ก็ไม่ปาน ทุกคนอย่าเพิ่งสงสัยนะครับว่าอ้าวอันนี้มันเกม Turn Based RPG ไม่ใช่เหรอทำไมเรามาพูดแต่ระบบจีปาถะพวกนี้ล่ะ เพราะว่านี่คือระบบที่ดีที่สุดของเกมเกมนี้ครับ เชื่อผมเถอะ เอาล่ะ ยังไงก็ตามเราก็ต้องมาพูดถึงระบบนี้จริงๆสินะ ระบบของ Turn Based แน่นอนครับว่าเกมนี้เป็นระบบ Turn Based ที่ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ออกจะเฉยๆ เหมือนกับเกมกาชาที่หาได้ทั่วไปนะครับ ระบบก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร มีการโจมตีการแบ่ง turn ที่ชัดเจน ก็จะมีบางด่านที่ว่าให้เราได้เดินเล่นในด่านเพื่อที่จะไปสู้ตัว monster ได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำออกมาทำไม แล้วก็ยังมีด่านที่มีระบบ puzzle ที่ให้เรามาเข้าเล่นได้เพื่อที่จะเล่นแล้วได้รับของรางวัลเพิ่มเติมมากมาย แต่ว่า puzzle ก็ดันง่ายแล้วก็ไม่มีความท้าทายอะไร แต่ที่แน่นอนคือเสียเวลาเราในการเล่นแน่นอนครับ ระบบ puzzle เนี่ย ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับ ถ้าเป็นระบบที่ให้ผู้เล่นสมัครใจในการเล่น แต่ในเกมนี้มันไม่ใช่ไงครับ เพราะว่าหากคุณไม่เล่นระบบ puzzle นี้แล้ว คุณจะไม่สามารถไปเล่นในเนื้อเรื่องหลักต่อได้
面白い。
และนอกจากระบบพวกนี้แล้วยังมีระบบที่น่ารำคาญมากกว่านั้นก็คือ ในบางด่าน คุณจะต้องไปเดินคุยกับตัวละครในห้องต่างๆ คุยไปคุยมาเพื่อที่จะผ่านด่าน ซึ่งเนื้อหาที่เราคุยไปแล้วเนี่ยหากตัดความน่ารักของตัวละครออกไป ต้องพูดได้ว่าเป็นการคุยที่ไร้สาระเพ้อเจ้อเนื้อเรื่องหลักไม่เดิน แต่เราต้องเดิน แทนที่จะออกแบบมาให้เป็นฉากคุยแบบปกติไปเลย จะทำให้เรามีอารมณ์ร่วมในการคุยกับตัวละครมากกว่านี้ นี่ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่รู้สึกเสียดายครับ มาเรา move on มาถึงเรื่องของตัวละครกันบ้างดีกว่า ในเกมนี้จะมีตัวละครตั้งแต่1ถึง3ดาวให้เราเลือกสรรได้เปิดกาชา และตัวละครทั้งหมดสามารถอัพดาวได้สูงสุดถึง 5 ด้วยการหาเศษตัวละครจากกาชานั่นเอง ตัวละครทุกตัวจะมี skill และ skill ทุก skill จะปลดเมื่อเราอัพขั้นตัวละครได้ถึงในจุดที่กำหนด แต่ถ้าคุณคิดว่าการอัพขั้นในเกมนี้ง่ายแล้ว คุณอาจจะคิดผิด เพราะว่าในแต่ละขั้นคุณจะต้องอัพเลเวลและขั้นในเกมนี้ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะมีประมาณ 10 ขั้น ซึ่งใน 1 ขั้นคุณจะต้องอัพเลเวลประมาณ 5 ครั้ง เรียกกันได้ว่าฟาร์มจน stamina หมดกันเลยทีเดียว แต่ก็ยังดีที่เกมนี้ใจดีมีระบบ skip ด่านให้ 20 ครั้งต่อวัน ซึ่งถ้าถามว่าทำไมไม่ skip ไม่จำกัดครั้ง อันนี้ผมก็ไม่รู้ ก็ต้องไปถามผู้พัฒนาเอาแล้วกันครับ และนอกจากตัวละครแล้ว แน่นอนว่าหลายคนที่เคยเล่นเกมในแนวนี้จะต้องรู้จักกับสิ่งนี้ สิ่งที่เรียกว่า Memory หรือการ์ด skill ที่เอาไว้ใส่ในตัวละครอีกทีหนึ่ง แน่นอนว่ามีให้เปิดในตู้กาชาแยก และเช่นเคย Memory ก็สามารถอัพดาวได้ถึง 5 ดาวเช่นกัน อันนี้รู้กันแค่ตรงนี้นะ ไอ้ภาพ Memory ที่คุณคิดว่าสวยๆนะ แม่งเอามาจากในเนื้อเรื่องเว้ย โคตรขี้เกียจอะ โอเค มาทางด้านกาชาของเกมเกมนี้กันดีกว่าครับ เกมนี้มีการันตีอยู่นะครับ แต่ว่าการันตีก็ออกจะโหดร้ายอยู่เช่นกันนะครับผม และแน่นอนครับว่าการฟาร์มหาเพชรเพื่อจะมาเปิดกาชาของเกมนี้เรียกได้ว่าเลือดตาแทบกระเด็น หากทำทีมงานไม่แจกให้เหล่าผู้เล่น closed beta มาเปิดกาชาหมุนเล่นได้กว่า100 roll เนี่ย เรียกได้ว่าฟาร์มแทบตายน่าจะได้ไม่เกิน 30 roll ในการเล่นนะครับ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยระบบที่ขัดใจอีกอย่างหนึ่งของเกมเกมนี้ก็คือระบบ interface ระบบ interface ของเกมเกมนี้ค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้ดูดี แต่ว่ามีสิ่งที่ขัดใจที่สุดก็คือ เวลาที่เราจะต้องเดินทางไปไหน หรือว่าอยากจะกดกาชาก็ตาม หรือจะลงดัน หรือจะหาตัวละคร หากคุณกดไปที่ปุ่มลัด มันจะไม่เด้งไปที่หน้ากาชา หน้าลงดัน หรือหน้าตัวละคร แต่มันจะว้าไปที่ห้องห้องหนึ่งที่เป็นห้องที่เอาไว้เปิดกาชา หรือการลงดัน หรือว่าเป็นห้องของตัวละคร และเราก็จะถูกบังคับให้เดินเพื่อที่จะไปในห้องเปิดกาชา หรือว่าในห้องในการลงดันอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ แต่แค่แอบขัดใจนิดๆกับระบบนี้ ก็หวังว่าตอนที่เปิดเกมนี้ก็จะเปลี่ยนระบบนี้ให้กลายเป็นว่าพอกดปุ๊บก็สามารถที่จะเข้าไปในหน้ากาชาได้เลย หรือว่าหน้า quest หน้าอะไรได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปเดินซ้ำซ้อน ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิว takt op Closed Beta หวังว่าตัวเต็มออกมาแล้วจะมีการแก้และพัฒนาให้เกมมันดีขึ้นนะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่อง หวังว่ามันคงจะสนุกขึ้นนะฮะ เพราะว่าเกมแนวนี้มันต้องขายเนื้อเรื่อง ซึ่งถ้าเนื้อเรื่องยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็นะ เกมในตลาดนะครับ RPG เนี่ยมีมากมายให้ใช้สอย หากไม่ดีจริงก็ต้องปิดตัวลงไป และเราเล่นเกมเนี่ยเราเป็นผู้บริโภคครับ ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะไม่เติมเนี่ยเราก็เสียทรัพยากรไปอย่างเช่นเวลาให้กับเกมเกมนั้น เพราะฉะนั้นติได้วิจารณ์ได้อย่างสร้างสรรค์เพื่อที่เราจะได้เล่นเกมที่ดีกว่าเดิม แต่ถ้าเกมมันไม่คุยกับเราจริงๆ ก็แค่หาเกมใหม่ ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ